หลงกับความสบายหลงกับใช้อารมณ์บางคนไม่ติดสบายเท่าไหร่แต่ติดอารมณ์หนักว่าบางทีมันติดไม่เหมือนกันไงบางคนติดตัวโลภบางคนติดตัวหลงบางคนติดตัวกาม บางคนติดตัวมิจฉาทิฏฐิ หนักๆอะไรแบบนี้แล้วแต่จะติดกันไปตามกรรมที่ยึดกันมาถึงภพชาติอดีตแต่เราถ้าไม่เปลี่ยนแปลงแก้ไขชาติไหนชาติไหนมันก็เป็นแบบนี้แหละและเผลอๆชาติหน้ามันก็จะแรงกว่าชาตินี้เพราะฤทธิ์กรรมชาตินี้ผลักดันไปทางชาติหน้า คนเรากว่าจะเจอธรรมเจอในพระศาสนายากนะเพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะเจอพระพุทธเจ้าเจอพระอรหันต์พระสาวก ของพุทธองค์อ่ะ แต่ละภพการสมัยมันเจอยากมาก ยิ่งถ้าเราไม่เจอพระเจอเจ้าอยู่ในโลกที่ไม่มีศาสนาไม่มีอะไรเลยอ่ะเราจะไม่รู้จักตัวเองในทีนี้เราจะบาปหนัก กินอยู่อาศัยสืบพันธุ์ไปตามอารมณ์วันๆสร้างเวรสร้างกรรมจะไม่รู้ว่าชีวิตมันคืออะไรเกิดมาทำไมแต่พอตายไปชดใช้กรรมเนี่ยเหลวแหลกเหลกลางเลยก็ไม่เกี่ยวหรอกไม่รู้ไม่เกี่ยว สร้างกรรมไม่ต้องใช้มันตายตัวอยู่แล้วกรณีแบบนี้ ถ้าพระเจ้าสอนถูกก็บุญไปพระเจ้าสอนผิดก็ตายแน่ๆ อะไรแบบนี้ อยู่ที่เราไง บุญเราดีไหมความดีที่เรามีไหมศรัทธาเราเกิดไหม นั่นคือสัจจะที่บอกว่า เรากำหนดนั่งสมาธิอย่างเที่ยงคืนเห็นไหม เขาให้ปิดวาจาพูดให้น้อยพยายามไม่พูดให้ดีที่สุด คือหลุดปากเขาพยายามใช้สัจจะการถอนมากี้คลายกี้แก้ไขซะบ้าง อย่าคิดนะว่าเราตายแล้วไม่มีใครรู้บางครั้งบางตอนที่เราค่อยเราพูดให้น้อยหรือปิดวาจาเพราะอารมณ์จะไม่เล็ดลอด เพราะคนที่ว่าพูดน้อยสมาธิจะดีกว่า คือถ้าเราแรกๆมันจะฟุ้งซ่านจะปั่นป่วนอยู่ไม่ติดถ้าไม่ได้พูดปากคัน แต่พออยู่นิ่งๆอ่ะอยู่นานๆพอทำใจได้มันจะสงบเร็วนะเพราะพระเคยอยู่ในป่าแบบนี้มาเป็นปี ไม่ได้พูดกับใครเลยอ่ะก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่เรามานั่งเป็นกองอยู่แบบนี้ พระเคยอยู่ในป่านี่เป็นเงียบๆอ่ะเป็นเดือนเป็นปีไม่เจอคนเท่าไหร่อ่ะ ต้องทำเสียงบางที บริหารเสียงนิดๆหน่อยๆ สวดมนต์เนี่ยแบบนี้ รู้สึกว่า มันจะสงบเร็วกว่ากับการพูดเพ้อเจ้อวันแล้ววันเล่าพูดอะไรไม่รู้ บางทีไร้สาระพูดไปพูดมากรรมทั้งนั้นพูดไปพูดมานินทาชาวบ้านพูดไปพูดมามีแต่เรื่องเพื่อนทั้งนั้นพูดไปพูดมา ก็เป็นสื่อทางนำวิถีของกรรมด้วยซ้ำ บางทีระบายบางคนชอบระบายนู่นระบายนี่ระบายระบายให้เพื่อนเข้าใจเราระบายระบายไปมากลายเป็นกรรมไปหมดทำไปทำมาอะไรไม่รู้ เนี่ยที่เพ้อเจ้อไปหมดกลายเป็นว่าเราไม่มีสติพูดไม่มีสตินั่งก็ไม่มีสติเดินก็ไม่มีสติกินก็ไม่มีสตินอนก็ไม่มีสติ แล้วนี่อะไรเนี่ย แล้วผ้าเหลืองที่เราห่มผ้าขาวที่เราห่มมันก็อยู่ไม่มีสติแล้วเป็นอะไรเนี่ยไม่ตายทั้งเป็นเหรอ เห็นไหม ฟังพระพูดให้ชัดชัดเข้าใจบ้างนะสิ่งที่พระกำลังพูดนี่คือพระกำลังถอน เขาเรียกว่าถอนกฎ ที่เป็นกฎกรรม นำสู่กฎธรรม ที่ตรึงเข้าไปใหม่ มันก็แผ่นดินเนี่ย มันมีพยาธิมีเชื้อเราต้องฆ่าเชื้อแผ่นดินใหม่ไม่นั้นถ้าเรายังปลูกผักกันอยู่อีกกับผักมันเน่าหมดแน่บุญที่สร้างไปไม่เหลือบารมีก็ไม่เหลือ เพราะนั้นพลิกแผ่นดิน ปลูกผักปลูกหญ้าใหม่ ใส่ปุ๋ยอะไรพรวนดินรดน้ำตั้งศูนย์ใหม่แล้วถึงจะได้ผล ไม่นั้นยังแย่อยู่กับแผ่นดินนั่นน่ะตายแน่ๆเลยปลูกเท่าไหร่เน่าหมด นั่นแหละดอกบัวมันจะขึ้นได้ มันก็ต้องมีปุ๋ยที่ดี เราเคยสนใจตัวเองไหม เคยมองเห็นตัวเองไหมเคยสังเกตตัวเองไหม ดูกระจกก็ได้ให้ชัดๆดูกระจกให้ทั้งตัวเลยเอา ตักน้ำมาดูเลย ถ้าไม่มีกระจก ใส่กาละมังแล้วก้มไปดูกูนี่เป็นยังไงวะแล้วนับวัน บายดีไหมอะไรแบบนี้มองก็ไปเลยให้เห็นตายชัดๆในตามันนี่แล้วรูปนี้หัวปลงไหมนี่โกนหัวมาทั้งหัวแล้วนี่ เราเคยคิดปลงอะไรมั่งไหม ลดละปล่อยวางก็บอกลดละปล่อยวางไม่ยอมกูจะสร้างทิฏฐิกูจะคิดอย่างนี้แต่กูจะเอาอย่างนี้กูจะเป็นอย่างนี้ นั่นแหละ มันหนักไปแล้วแบบนั้นหนักไปด้วยกรรม พระเลยพยายามชี้ให้เห็นว่าเธอดูสิเธอทำใจเป็นกลางนะเธอจะแยกเลยว่า มันลูกโยมคนหนึ่งวันนี้ มาพูดกับพระเมื่อก่อนน่ะ แย่มากๆพระไม่เอ่ยชื่อ วันนี้ตอนบ่าย ก็ต้องพยายามยกตัวอย่างให้เปรียบเทียบบ้างคนสำนึกมันมีด้วย เมื่อก่อนทำบาปทำกรรมทำให้พ่อแม่ตกน้ำตาตกน้ำตาไหลหนักอกหนักใจอย่างหนักหนา เป็นสิบกว่าปีอ่ะ พระโปรดพระสอนทุกอย่าง ก็ไม่ฟังแต่ก็แค่นทำบังคับมาบวชมาปฏิบัติเอาทุกอย่างโขกหัวหน้าผากได้แตกเลือดเลยผู้หญิง ชอบตื่นสายนอนยาวยืดเที่ยวกลางค่ำกลางคืนเลยนะ อาการหนักสาหัสสากันน่ะนี่เป็นธรรมทานเลยนะ จนได้แต่งงานมีลูกมีอะไร เริ่มพอเริ่มมีลูกสิ่งที่พระสอนมันสะท้อนกลับ พ่อแม่เคยสอนสะท้อนกลับเริ่มเห็นความไม่ดีของตัวเองที่ปรากฏในลูกที่เมื่อลูก ทำอะไรขึ้นมาแต่ละอย่างเริ่มเห็นเงาตัวเองที่ลูก สะท้อนเห็นพฤติกรรมตัวเอง จะมาร้องห่มร้องไห้กับพระในวันนี้ว่าตัวเองนั้น เพิ่งรู้ว่าตัวเองชั่วหนักผิดเอาบาปหนักเมื่อก่อนไม่เคยเชื่ออะไรเลยไม่เคยคิดว่าถูกผิดเป็นยังไงกูพอใจจะทำกูจะทำอย่างเดียวใครว่าอะไรกูไม่เกี่ยวกูถูกทั้งนั้นกูถูกคนเดียวในโลกนี้กูถูกคนเดียวผลสุดท้ายตอนนี้ มานั่งขอขมาพระและก็เสียใจในการกระทำบาปเหล่านั้นกับพ่อแม่อย่างสาสากันแต่ดีนะยังไม่สาย เพราะยังไม่ตาย พระเลยบอกว่าเห็นไหม คนเราถ้าสำนึกบาปได้นั้นมันก็ดี มันจะเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ ก้าวใหม่แต่ถ้าเราตายคือตายแล้วมันเกิดไม่ได้หรอก แก้ไม่ได้แล้ว พระเลยบอกหลายครั้งแล้วว่าการเกิดเป็นมนุษย์เกิดยากนะ เพราะเรามีสเปิร์มเป็นล้านตัวในลำโลกของเรานำล่องเราหนึ่งครั้งที่เราจุติคราวนี้ ในร่างหนึ่ง เราหนึ่งในล้านตัวเลยนะ ที่มาเป็นคนเดียวมาเกิดในท้องแม่เราได้นอกนั้นตายหมด การเกิดเป็นคนยากตายง่ายมากมายเพราะนั้นอย่าทำให้วันเวลาเสียงเปล่าประโยชน์ อยากให้เวลากลืนกลินชีวิตเปล่าประโยชน์ อย่าฆ่าเวลาเล่น จงตั้งสติ แล้วดูการกระทำตัวเอง อะไรดีปรับขึ้นอะไรร้าย เปลี่ยนไป ดีปรับขึ้นร้ายเปลี่ยนไป แก้ไขปรับความรู้สึกใหม่ แล้วเราก็จะเหมือนคนเกิดใหม่ เผลอๆอาจจะดีกว่าหลายเท่าตัวของการยกกำลังที่ผ่านมา เห็นไหมจะบอกว่า อุปสรรคบอกมีบารมีบอกเกิด วิกฤตการณ์ นำไปสู่ตัวปัญญา บางทีมันเป็นวิกฤตสุดๆ แต่มันเป็นตัวนำมาสู่การสำเร็จผล ไม่เห็นพุทโธเห็นไหมท่านบำเพ็ญมาทรมานร่างกายมาตั้ง6 ปีเนี่ยท่านเราตามพระไตรปิฎกนะทรมานร่างกายไหมผลสุดท้ายมาสรุป เพราะทำด้วยอารมณ์ทั้งนั้น พอนาทีสุดท้ายเห็นไหม ท่านเรามาทำด้วยใจ จนพระอินทร์มาดีพินสามสายเห็นไหมมัชฌิมามันดีที่สุด พอมาทำใจปุ๊บผ่านตลอดเลย เมื่อก่อนทำด้วยอารมณ์ทั้งนั้นบางคนทำด้วยหน้าตาชื่อเสียงบางคนก็ทำด้วยเยินยอสรรเสริญติดกันไปรูปแบบของ กามสุขานุโยคนะ พอมาฝึกหัดหนักตรึงขึ้นมาเอาอัตตกิลมัฏฐายโยคทรมานร่างกายอีกก็ทำด้วยอารมณ์ทำด้วยความอยากทำให้อยากให้พ้นทุกข์อยากให้มีฤทธิ์มีเดชอยากให้เป็นนู่นพันนี้อะไรแล้วแต่จะคิด พ้นอีกไม่ซ้ายก็ขวาอีก พอทำใจว่าไม่เอาอะไรแล้วบริสุทธิ์วางว่างทำใจอย่างเดียว ดีชั่วเกิดตายช่างมันฉันทำใจให้ดีที่สุดฉันพยายามละวาง ไม่เอาอารมณ์มาเป็นใหญ่ไม่เอาทิฏฐิมาเป็นใหญ่ไม่เอาความคิดอะไรมาเป็นใหญ่ ไม่ขัดหน้าขาขัดแข้งตัวเองพยายามทำใจตัวเองเข้าสู่ภาวะความเป็นปกติของความเป็นธรรมชาติอะไรก็ได้ มันหญ้าเป็นยอดเขา หญ้าอยู่ใต้ตีน อะไรก็ได้ ทำไปทำมามันนำล่องดีกว่าเยอะ มันทำให้ชีวิตรู้สึกว่า เห็นอะไรชัดขึ้น นี่คือสิ่งที่พระเป็นห่วงนักปฏิบัติธรรมพระเณรแม่ชี ก็คือ การรักษา สัจจะกฎ ที่จะต้องรู้จัก มีสติ อย่าคิดว่าเราอยู่เบื้องหลังหรือเบื้องหน้าบางช่วงตอนแล้วไม่มีใครรู้เห็น ในพฤติกรรมที่เราใจเราคิดทำอะไรฟ้าดินรู้ใจรู้พระรู้ เพราะฉะนั้นเรารู้อยู่ตลอด แต่จะรู้ชัดรู้แจ้งแค่ไหนมันอยู่ที่ปัญญา ทำอะไรแต่ละอย่างอย่าเอาแต่ใจตัวเอง เราอยู่ในหมู่มาก เราอยู่ในสังคม สังคมของนักบำเพ็ญ พอเราย่นย่อถอยหลังย่นย่อนไปเรื่อยๆ เรากำลังจะกลายเป็นกากมะพร้าว ตกล่วงมาจากท้องฟ้าสู่แผ่นดินมฤตยู เราต้องดีดตัวขึ้นใหม่ พยายามฝืน เนี่ยที่นั่งฝืนอยู่นี่เขาเรียกฝืนบาป บาปที่มันเกิดจากความฟุ้งซ่านความแปรปรวนทั้งหลาย ในความรู้สึกนึกคิดที่ในสมองสั่งงานอยู่ตลอดเป็นสัญญาจำ นั่งฝืนกว่ามันจะหยุดบาปในใจที่ได้ วิ่งเวียนอยู่ในใจจนเวียนหัวไปหมดแล้วไปตามอารมณ์ของกรรม ที่จะสร้างภพชาติในหลุมฝังมันก็หลุมแต่ละหลุมมันก็หลุมครกหลุมเตาหม้อไปเนี่ย คิดอะไรก็สวมบอกแบบแม่พิมพ์นั่นออกขึ้นมาปุ๊บปั๊บเทแบบลงมาทันทีได้รูปแบบตัวตนคอยกันชาติหน้า การสะสมชาตินี้ถ้าไม่ลายลงไป บล็อกแบบชาติหน้าการที่สะสมการสมัยในตัวตนวิญญาณก็จะสมรูปแบบให้ภพชาติมากเป็นทวีวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกกฎแห่งกรรมอีกนานไป ทั้งชีวิตนี้ก็เหนื่อยใจเติบเหนื่อยเท่าไหร่ก็ยังไม่เข็ด ไม่เข็ดในอารมณ์กรรมที่มีสะสมไม่ยอมจะลดละนิสัย คนที่เข้าวัดเข้าวามาปฏิบัติใจคือคนที่พร้อมจะเปลี่ยนใจตัวเองใหม่ไม่ใช่สร้างใจให้เสียศูนย์หรือผิดไปจากความจริงของสัจธรรม เพราะฉะนั้นเราก็คือบุคคลที่กำลังทำใจใหม่แก้ใหม่ผิดแล้วแก้ใหม่ผิดแล้วแก้ใหม่ทำใหม่ทำใหม่ ต้องให้ขึ้นใจ เหมือนพุทธทาสชอบใจ ใช้คำซ้ำๆอยู่แบบนี้ทำไมทำไมทำไมต้องให้ขึ้นปาก อะไรแบบนี้เอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรแบบนี้ มันเป็นทุกข์มันทุกข์เหลือเกินอะไรแบบนี้ ทำแล้วซ้ำอีกพระนิยมเท่าไหร่เราใช้คำสั้นก็ได้เกิดจากใจดับที่ใจเป็นใช้ได้ เห็นไหม อะไรเกิดในใจมั่งในตอนนี้นั่งนั่งนั่งเห็นไหมมันมีทั้งดีและไม่ดี เห็นไหม เราสวมใส่ความไม่ดีมามากความผิดระบบมาเยอะ เห็นไหม เราต้องมาแก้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 ทำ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 แก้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 ทำทำทำใหม่ แล้วมันจะดีขึ้น เนี่ยพอยังฝึกทำใจไหม ฝึกทำใจฝืนใจนั่งฝืนใจแล้วฝืนใจอีกเห็นไหม ตัวเกียจคร้านตัวขี้คร้านตัวฟุ้งซ่านตัวหลบหลีกตัวตลบตะแลงตัวตอแหลตัวอะไรมันเป็นตัวตะกระทำทั้งนั้นแหละตัวร้องห่มร้องไห้ตัวหัวเราะตัวเจ้าเจ้าคือมันอาการใดที่สร้างนิสัยอยู่บ่อยจำไว้เลยนะถ้าใครไม่รู้จักตัวกระทำฟังให้ตาแจ้งเลยนะ ถ้าใครไม่รู้จักตัวกระทำมันคืออะไร ตัวกระทำก็คือการกระทำที่ยึดติดเป็นตัวตนเป็นตัวตนที่ทำนิสัยนั้นอยู่บ่อยๆเนี่ยคือตัวกระทำ หัวเราะอยู่บ่อยๆร้องไห้อยู่บ่อยๆทำอาการตลกตลบตลบแปลกๆอ่ะบ่อยๆมีเสียงกรีดเสียงกราดอะไรบ่อยๆมีเสียงเฮฮาอะไรอยู่ประจำ อะไรแบบนี้ สร้างอารมณ์แบบนั้นแบบนี้อยู่ประจำ สร้างนิสัยชนิดนั้นชนิดนี้ อยู่บ่อยๆนั่นแหละเรียกตัวกระทำ เรียกอารมณ์กรรมตัวกระทำไม่ตาย ชีวิตยังต้องเกิดอีกยาวนานเพราะตัวกระทำนี้จะสร้างผล นับภพนับชาติให้เราเป็นนิสัยสัญญาการต่อเนื่องต่อไป เรามีตัวทำเนี่ยนั่งสมาธิก็คือตัวกระทำตัวทำในท่านั่งตัวกระทำในท่าเดินตัวทำในท่ายืนตัวกระทำในท่าการกินข้าวฉันข้าวตัวทำในท่านอนนอนไปลักษณะแบบนั้นตัวทำในท่าวิ่งเห็นไหมตัวทำพระคือห่มจีวรแต่งอย่างนั้นตัวทำแม่ชีนุ่งผ้าอย่างนั้นเป็นรูปลักษณ์แม่ชีตัวทำโยมนุ่งผ้าอย่างนั้นเป็นโยม ลักษณะรูปแบบสันฐานอากัปกิริยาทั้งหมดยกให้เป็นตัวทำหมดเลย นั่นแหละตัวกระทำ นี่เรียกตัวกระทำไม่ตายอารมณ์ก็ไม่วาย ใจก็ไม่พบพระ เรานั่งหาพระในใจเนี่ยมันว่างตรงไหนมันว่างตรงไหนหาก็ไปหาก็ไปหาในตำแหน่งของความว่างนำด้วยมัชฌิมาความเป็นกลางเฉยๆเห็นไหม กรรมฐานยังไม่ได้เลยกระดุกกระดิกพลิกไปพลิกมาเการูปอะไรแบบนี้ เรายังไม่ได้กรรมฐานกันเลยบางตอน เห็นไหม และวิปัสสนา วิปัสสนาญาณ ญาณอย่างรู้ นิ่งของกายกรรมฐาน ข้ามบท นำสู่ร่อง ญาณสว่างใจว่างตลอดทาง พบเห็นเรื่องราว โลดโกบหลง คลี่คลายผ่านตลอด ยกจิต พ้นจากทะเลลึก ฟ้าใส ในตาเปิดแสงสว่างโอฬาร มัจจุราชปิด บัญชี พยายามตั้งสติ เราต้องทน บางทีนั่ง บางอะไรบางอย่างมันก็วิ่งออก บางคนมันจะทรมาน มันทรมานอย่างหนัก เนี่ยคือฤทธิ์บาปสะสมไม่ยาวนาน มันทะลักทะลวงไง พอเราทนได้ใจมันจะเบาโล่ง พอยิ่งทนเท่าไหร่ อารมณ์บาปมันก็ค่อยเบาลง ฤทธิ์บาปก็เบาลดลง ลดลง ลดลง จนในความรู้สึกอคติ มันก็จะหายไปเอง แต่ถ้าเราทนไม่ได้ มันจะไปกับเรา มันจะยกกายวิ่งหนีเลย กูไม่เอาแล้ว มันก็จะวิ่งหนีทั้งอารมณ์นอกอารมณ์ในตัวนอกตัวในไปกันหมด มันจะยกทัพกลับเมือง แต่ถ้าเราทนได้ แรงบาปก็จะวิ่งฉูดออกจากใจ แรงบุญก็ปรากฏ บารมีก็ประทับผล พยายามตั้งสติ ถ้าอยากได้ดีต้องฟังพระที่พูด และเราจะเจอสิ่งที่ยิ่งใหญ่ อยู่ในใจเราเสมอ ถ้าเรารู้จัก เปิดใจและลดตัวตนให้มากเป็นทวีคูณ